มองคนมีความรัก
สวัสดีครับผม Gun NapatFanClub นะครับผมวันนี้ครับกันมาลุคแบบ dark dark นะครับผมลุคแบบว่าสุขุมสุขุมนิดนึงนะฮะเพราะว่ากันมีซิงเกิลใหม่มาฝากทุกคนครับก็คือเพลง Bad Valentine ครับผมก็เป็นเพลงที่จะบอกว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงแห่งความรักนะครับเป็นช่วงแห่งความสุขของทุกคนนะฮะก็เป็นเพลง สุขสันต์วันแห่งความเหงา ในวันที่เขารักกันชื่อเพลงว่า Bad Valentine ครับผมก็กันเชื่อว่า มีหลายๆคนนะครับที่มีความรักกันอยู่มีความสุขกันอยู่นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งมุมครับที่ไม่สมหวังในความรักนะครับผมแล้วก็มีความเหงาอยู่ฮะกันเชื่อว่าเพลงนี้นะครับผมจะเป็นตัวแทนในการสื่ออารมณ์ความเหงาได้ดีจริงๆครับ Bad Valentine ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพลง Bad Valentine ครับผมไว้เป็นเพื่อนคุณเวลายามเหงานะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 123 2310 ครับ
วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความ